เบิ่งนี่แหละครับ คำเขาคุยใหญ่ๆแซ่บสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมื้อนี้ก็จะพามาเฮ็ดตำแจ่วเห็ดไคเนาะครับตำแจ่วตำป่นเห็ดไคครับ นี่ครับ เห็ดสดๆเลยครับ เพิ่งเก็บมาจากป่าเนาะครับ เห็ดหลงฤดูครับช่วงนี้ ย่างหอมๆเลยครับ ก่อนสิได้ไปเก็บเห็ดไคมื้อวานเนาะครับ มื้อวานนี้ผมไปตลาดแลงบัดนี้เห็นเขาเจ้าเอามาขายครับ ก็เลยคิดว่าเห็ดมันก็น่าจะออกอยู่นะครับ ผมก็เลยเช้าวันอาทิตย์นี้ผมก็เลยไปเก็บเนาะครับ แต่ว่าก็มีพอได้เก็บอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ออกบ่หลายเนาะครับ พอได้มาย่างตำป่นตำแจ่วอยู่ครับ อันนี้เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งบ่ทันล้างอยู่ครับ คากะตาไว้ มีแต่ดอกเฒ่าๆ แต่ว่าดอกมันก็ยังแข็งอยู่เนาะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าล้างแกงครับ กลิ่นออกแล้วครับบัดนี้ หอมครับ หอมทะลุจอไปเลยครับเนี่ย สิได้กินตำป่นเห็ดไคหอมๆเนาะครับ นี่ครับย่างแล้วๆเนาะครับ เหลืออยู่3ดอกครับย่างอยู่ เดี๋ยวจะมาตำกันเลยเนาะครับ เอาพริกที่เฮา ย่างไว้มาตำก่อน ถ้า3ดอกนั้นบ่ได้ดอกครับ เพราะว่ามันสิค่ำก่อนเนาะครับ ตอนนี้เวลากะ 5:30แล้วครับ 5 โมงแลงแล้ว ช่วงนี้มัน มืดเร็ว หน้าหนาวเนาะ แล้วก็ใส่ หอมแดง มาที่นี้เราก็จะใส่เห็ดเนาะครับ เห็ดที่เราย่างไว้ กลิ่นนี่สุดยอดเลยครับ สุดยอดความหอม ก็จะตำประมาณนี้เนาะครับ บ่เอามุ่นคักปานใดครับ ปรุงเครื่องครับ น้ำปลา เครื่องปรุงก็จะบ่มีหยังหลายเนาะครับ มีน้ำปลา ผงชูรส น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าก็หอม เห็ดก็หอม ซิมเบิ่งกันนะ พอดีแล้วครับ บัดนี้ก็จะใส่อันผักชีฝรั่งเนาะครับ หรือผักหอมเปรย์ครับ บ้านผมเอิ้นผักหอมเปรย์ เก็บเอาอยู่หลังบ้านนี่แหละครับ ปลูกไว้สองเหง้า บัดนี้มันก็แผ่เนาะครับ มีได้กินตลอดเลย ตอนนี้ผักชีหอมเนี่ย เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมกินบัดนี้ โอ้ย หอมคัก ตำเห็ดสดๆ ซะล่ะ เบิ่งนี่แหละครับ คำเข้าคุยใหญ่ๆ แซ่บๆ ครับ อันส่วนที่เหลือที่ผมตำบ่หมด ไว้ถ้าตำอีกรอบหนึ่งเนาะครับ มื้อรุ่น เดี๋ยวมันสิบ่มีกินครับ แต่ว่าก็มีกินคือเก่าล่ะครับ มันเป็นเห็ดนึ่งเนาะครับ เห็ดนึ่ง ผมนึ่งฟรีซใส่ตู้เย็นไว้ได้กินโดนอยู่ดอกครับ อ้าวครับ พอแล้วแล้วครับเนี่ย มาครับ บัดทีนี้ มาแซ่บๆ นำกันครับ ตอนแรกว่าจะกินข้างนอกแล้วครับ บัดนี้มันค่ำมันมืดแล้วครับ ก็เลยเข้ามากินในบ้านเอาเนาะครับ ผักก็จะมีอันแตงกวา แล้วก็ผักกาดน้อยครับ หอมแดง กะหมูทอด ปลาทอดเนาะครับ มาครับ มากินแซ่บๆ นำกันครับ คุยคำใหญ่เลยครับเนี่ย ปลาขาวน้อย ขนาดตำ <coughs> สุกแล้วก็ยังหอมอยู่เด้ครับ เห็ดตะไค หมูทอดครับ ครับเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ ที่เหลือก็จะนั่งกินต่อครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะครับ